วันนี้จะพาทุกคนมาทำเมนูวุ้นมะพร้าวง่ายๆ ใครๆก็ทำได้นะคะทุกคน วันนี้ใช้เป็นผงวุ้นตราเพชรหนึ่งซองค่ะ กับน้ำสามกิโลนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เมื่อใส่ผงวุ้นลงไปแล้วนะคะ คนให้ละลายเข้ากันดี พักไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ วันนี้จะใช้เป็นไซรัปน้ำมะพร้าวนะคะ ทุกคนก็จะใส่ไปประมาณ สี่ถึงห้า ทัพพีแบบนี้เลยค่ะ ถ้าใครมีมะพร้าวสดจะใส่เป็นน้ำมะพร้าวสดไปเลยก็ได้นะคะ ใส่ไซรัปลงไปเพื่อให้ได้กลิ่นของมะพร้าวน้ำหอมนะคะ หลังจากนั้นก็จะเติมน้ำตาลทรายลงไปค่ะ กะประมาณเอาก่อนนะคะ เราสามารถชิมได้ค่ะ หลังจากนั้นนำไปตั้งไฟค่ะ แล้วก็คนเป็นระยะระยะนะคะ ให้ผงวุ้นแตกตัวดีค่ะ เมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะ ทุกคนก็จะใส่กะทิลงไปแบบนี้เลยค่ะ คนโคเลให้เข้ากันอีกหนึ่งรอบหนึ่งนะคะ เราสามารถชิมรสชาติดูนะคะ ถ้าได้ตามที่เราต้องการแล้วค่ะ ก็ยกลงได้เลยนะคะ เมนูวุ้นเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำค่อนข้างง่ายนะคะ ตักใส่ถ้วยเล็กๆแบบนี้ตอนที่ยังร้อนๆอยู่นะคะ ตั้งไว้ค่ะ จนกระทั่งเขา